สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาในคลิปที่ชื่อว่าระบบ Matrix เริ่มใช้งานไม่ได้กับบางคนนะคะ เป็นหัวข้อหนึ่งที่เอาเป็นว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ แล้วก็แชร์จากคนรอบข้าง คนที่รู้จักหรือว่า บางคนที่อาจจะมาปรึกษามาเช็คพลังงานพูดคุยกันเนาะ เกี่ยวกับเรื่องของระบบที่มันเกิดขึ้นบนโลก รวมทั้งเป็นสิ่งที่ Higher Self เขาสื่อสารกับเราด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานี้ ตู่เคยบอกตั้งแต่แรกๆตอนที่เปิดช่องแล้วว่ามันเป็นเกมชีวิตหนึ่งที่เรามาเจอแล้วที่เนี่ยคือโรงเรียนคือระบบที่เขาสร้างให้เรามาอยู่ เพื่อให้เราเนี่ยพัฒนาจิตเพื่อให้เราเล่นตามเกม ตาม pattern ในชีวิตที่ถูกวางไว้ตั้งแต่แรกตาม Soul Plan Soul Mission ของเราทีนี้การมาอยู่ของเราเนาะบางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าแผนการในชีวิตในชาตินี้ต้องมาทำอะไรอย่างเดียวมันขึ้นอยู่กับว่าอัตราตัวตนของเราที่สะสมมาคืออะไร เพราะฉะนั้นมาถึงเราจะมีแผนเดิมนั้นอะรูปแบบเดิมนั้นอะมาอยู่ในชาติปัจจุบันของเราด้วย แล้วเราก็เล่นไปตามเกมนะคะ เช่นถ้าเรามีปมเรื่องไหน มีบาดแผลในใจเรื่องไหน เคยเจ็บปวดเรื่องไหน เราก็จะเจอวงจรซ้ำๆแบบนั้นนะคะ วนลูปไปเรื่อยๆ ถ้าใครเป็นเรื่องของ programming ก็จะรู้ว่ามันมีการวนลูปของโปรแกรมอยู่ตลอดเวลา ถ้ามันไม่สามารถหลุดลูปเดิมได้ หรือว่ามันมีเงื่อนไขที่ไม่ตรงคอนเซปต์ของลูปนั้นอะ มันถึงจะออกมาได้ แต่ถ้ามันตรงคอนเซปต์อยู่เสมอ มันก็จะเข้าลูปอยู่เสมอ อันนี้คือเทคนิคการเขียนโปรแกรมเนาะ ถ้ามันเข้าคอนเซปต์ของลูปนั้น มันก็จะเข้าลูปเรื่อยๆ ไม่มีทางวนออกได้ แต่เมื่อไหร่ที่ มันออกลูปแล้วอะมันไม่ตรงเงื่อนไขของลูปนั้นอะมันถึงจะออกมา อันนี้แหละคือความจริงของโลกใบนี้ ความจริงคือทุกอย่างคือ programming ที่มันเป็น programming ที่เขียนออกมาแล้วเขาเก่งกว่ามนุษย์แหละเขามี coding ที่เก่งกว่ามนุษย์ เพราะทุกอย่างก็เป็นพื้นฐานของ 0101 อย่างที่เรารู้ แค่มนุษย์ดึงความรู้จากข้างบนมาใช้ข้างล่างแค่ส่วนเดียว แต่ข้างบนเขาก็มี นวัตกรรมเทคโนโลยีระบบต่างๆ โปรแกรมต่างๆ ที่เขาเก่งกว่าเรา ที่เขามีประสิทธิภาพมากกว่าเราอยู่แล้ว เพราะเราเป็นโลกมนุษย์ที่เขาสร้างเนาะ ก็เป็นสิ่งที่ตู่พูดมาตั้งแต่แรกๆ ตั้งแต่เปิดช่องขึ้นมาเลย แล้วเราก็เลยใช้ชีวิตตามเกมเหล่านี้มาเรื่อยๆ แค่ไม่ได้มาย้ำหรือว่าพูดกับมันบ่อยว่าชีวิตเรามันก็คือเกม แล้วก็อยู่ในโลกของโฮโลแกรม โลกของโลกเสมือนหรือโลกจำลองที่มันมาจากการเขียนระบบ ของมิติข้างบนอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ก็มีความรู้สึกว่าพอหลังจากทำคลิปเดือน 11อะค่ะ คลิปก่อนหน้านี้เนาะ ซึ่งตู่ก็พักยาวเลย เพราะว่าตู่ก็ไป เอากายภาพเนี่ยไปอยู่ในที่ที่มันเป็นธรรมชาติจริงๆ ธรรมชาติที่มันปราศจากอะไรที่มารบกวน ไม่ได้อยู่ในตัวเมือง ไม่ได้อยู่ท่ามกลางผู้คน แล้วก็เราก็เอาตัวเองไปรับพลังงานตรงนั้น ก็เป็นช่วงที่ฟูลมูนพอดี ช่วงวันที่ 5 พฤศจิกายน ก็ไปรับพลังงาน แล้วมันก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างในชีวิต เพราะตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่พลังงานของตัวค่อนข้างถูกถอดถอนออกไปเยอะ พลังงานเดิมๆ สิ่งเดิมๆในชีวิต เพราะเราเจออย่างที่บอกว่าเดือนตุลาคมอะไรที่มันติด เขาก็ล้างออกไปหมด หรือว่าให้เราไปเจอกับสถานการณ์ที่จำเป็นที่ต้องเคลียร์พลังงานตัวเอง เคลียร์กรรมตัวเอง เคลียร์ karmic ตัวเอง ทุกอย่างมันก็เลยถูกถอนออกไป แล้วทีนี้พอเราไปเติมพลังงานกับธรรมชาติ ไปเติมกับสิ่งที่มันเป็น pure energy จริงๆ ที่มันเป็น pure energy ของตัวเราด้วย จะเป็นพลังงานของพระจันทร์ หรือว่าพลังงานของทะเลภูเขาต้นไม้อะไรก็ตามแต่พอเราขอพลังงานจากพวกเขาอะค่ะ เราจะได้รับพลังงานดั้งเดิมของเราจริงๆกลับคืนมา ทีนี้การไปเติมพลังงานตรงนั้นนะ การกลับมาของตุ่มมันก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงละ เริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รู้สึกเหมือนเดิม เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มเข้าสู่ความรักไร้เงื่อนไข ความเมตตาได้มากขึ้น แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าอยากโอบกอดธรรมชาติทั้งผืนไว้เหมือนเราเป็นหนึ่งเดียวกับพวกเขาเนาะ มันเป็นกระบวนการหนึ่งในการเปลี่ยนผ่านละ แล้วก็ได้มารับฟังจากคนที่เข้ามาเช็คพลังงานว่าเขาก็เจอลูปชีวิตที่ เอ๊ะ มันเหมือนกับเอะใจว่าทำไมมันก็เจอลูปชีวิตเหมือนเดิม แล้วตัวเราเองเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าลูปชีวิตที่เราเคยเจอมา pattern เดิมๆมันเริ่มทำอะไรเราไม่ได้ เริ่มทำอะไรเราไม่ได้ก็แปลว่าเรามองเกมชีวิตออกแล้วเริ่มพลิกมุมมองเป็น เริ่มเปลี่ยนสิ่งที่เคยเจอมา การเปลี่ยนไม่ใช่การหนีนะคะ อย่างนึงในการที่จะเจอกับระบบเนี้ย ไม่ใช่การหนี คือตู่รู้ pattern ชีวิตตัวเองว่าตัวเองหนีมาตลอด ตั้งแต่เกิดจนโตมาเจอไอ้เรื่องราวเหล่านี้แล้วก็หนีมันมาตลอด แล้วมันก็เข้า loop เดิมตลอดนะ อย่างที่ตู่บอกว่ามันก็คือเป็นฟังก์ชันหนึ่งของโปรแกรมเนี่ย ที่เราจะไปเข้า loop เนี่ยตลอดเวลา หนีปุ๊บกลับเข้า loop เดิม เจอแบบเดิม แล้วก็เจ็บช้ำน้ำใจแบบเดิมมาตลอด ทีนี้พอถึงจุดเนี้ยมันได้อ่านเกมชีวิตตัวเองออกว่ามันควรจะเล่นยังไงให้ผ่านก็คือเปลี่ยน vibration ตัวเอง แล้วไม่หนีกับมัน มองไปที่สิ่งนั้น เข้าไปที่สิ่งนั้น แล้วเรียนรู้กับมัน ปรับเปลี่ยนที่ตัวเราเอง บางเหตุการณ์ บางคนอาจจะบอกว่าถ้าเรารักตัวเอง เราจะไม่เข้าไปตรงนั้น เราจะไม่เข้าไปเจอสิ่งนั้น เราจะไม่เอาตัวเองไปเจอสิ่งที่เลวร้าย แต่จะบอกเลยว่าโจทย์ชีวิตบางคนน่ะ เขาหนีแต่เขาก็ยังเจอสิ่งเนี้ยเรื่อยๆ เพราะทุกอย่างมันอยู่ในตัวเขา เขารักตัวเองก็จริง แต่ความรักเนี้ยมันรักในทางที่เหมือนสะสมอัตตานี้ไว้ เหมือนสะสมแผลอันนี้เอาไว้ แล้วก็หนีมันมาตลอดทุกช่วงชีวิต ทุกภาคทุกตัวตน ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องเจอสิ่งเนี้ยเรื่อยๆ ทีนี้ตู่ก็เลือกที่จะเผชิญหน้ากับมัน แล้วก็ถอดถอนข้างในตัวเองออก ถอดถอนข้างในตัวเองออกเรื่อยๆ ทำความเข้าใจมองเกมชีวิต ทำให้ตัวเองมีความสุขทั้งๆที่เจอสถานการณ์เหล่านั้นให้ได้อะ มีความสุขจริงๆจากข้างในตัวเอง แล้วมองบาดแผลข้างในแบบเข้าใจ อ๋อ เขาเคยเจ็บช้ำเรื่องนี้ จิตดวงนี้เคยเจอเรื่องราวเหล่านี้ แล้วเขาก็พยายามตลอดที่จะวิ่งหนีมัน เนี่ยค่ะ มันคือการยกให้ตัวเองมองในมุมที่สูง พอวันนึงเนี่ย เราจะรู้สึกว่าระบบ Matrix ที่สร้าง pattern เหล่านี้ขึ้นมา มันเริ่มวนลูปคือ มันแค่เปลี่ยน หัวโขนของคนแสดง ถ้าคุณสังเกตนะ อย่างตัวเองเนี่ยเจอชีวิตที่เป็นรูปแบบเนี่ยมาตั้งแต่ตอนที่เรา เริ่มจำความได้ เริ่มโต เริ่มรู้เรื่องอะเริ่มรู้เรื่องเราเจอแบบเนี้ยมาตลอด มันแค่เปลี่ยนคนอะมันแค่เปลี่ยนกายภาพ เปลี่ยนหน้าตา แต่พฤติกรรม คำพูด หรือว่าเหตุการณ์มันเหมือนเดิมมาตลอด เป็น10หนเลยนะ ถ้าคุณสังเกตดูดีๆว่าทุกวันนี้ถ้าคุณเจอโจทย์ชีวิตอะไรอยู่ที่คุณเหมือนเจอแล้วเจออีกอะให้คุณสังเกตว่าเหตุการณ์เนี้ย มันเป็นวงล้อเดิมเลยอะเหมือนแค่ copy paste มาเรื่อยๆ แล้ว ก็จะเป็นคนที่หน้าตาเปลี่ยนไป รูปร่างเปลี่ยนไป เหตุการณ์คนละยุคคนละสมัย คนละช่วงอายุ แต่มันคล้ายคลึงกันมาก มันจะคล้ายคลึงกันแบบว่า 80% เกือบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือการทำงานของระบบบนโลกใบนี้ ทีนี้ล่าสุดก็มีคุยกับคนที่เข้ามาเช็คพลังงาน ก็เจอ โจทย์เดียวกัน โจทย์เหมือนเดิมเลย ก็เลยนั่งคุยกันเลยว่า นี่ไง ระบบเนี่ยมันเริ่มใช้งานไม่ได้กับบางคนละ คือระบบเนี้ยมันเริ่มใช้งานไม่ได้กับบางคน เพราะว่า เขาเล่นจนเขา รู้แล้วอะ รู้แล้วว่าเนี่ยมันคือการยกโจทย์เดิมมาเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่างที่ตู่บอกว่าแพทเทิร์นอะไรที่คุณยังแก้ไม่ผ่านคุณต้องเปลี่ยน ถ้าคุณไม่เปลี่ยนคุณก็จะเล่นจนตัวเองแบบจมไปกับมันอะเอาความรู้สึกไปจมกับมัน ถามว่าทำยังไงให้ตัวเองผ่านก็คือเล่นในสิ่งที่แตกต่าง ถ้าคุณหนีมาตลอดชีวิตคุณก็ต้องกล้าเผชิญหน้า แต่ว่าถ้าคุณวิ่งเข้าใส่มาตลอดชีวิต คุณก็อาจจะต้องออกมาบ้าง อะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องเล่นในบทที่แตกต่างกัน แล้วก็ความรู้สึกต้องไม่ลงไปเล่นแล้ว ความรู้สึกที่มันอยู่ข้างในเราอะเราต้องไม่เอาลงไปเล่นกับมันแล้วอะ คือเหมือนแค่กล้าลงไปเผชิญหน้ากับมัน แต่ความรู้สึกต่างๆอะกลับมาเคลียร์ตัวเอง กลับมาเยียวยาตัวเอง กลับมาแก้ไขตัวเอง ไม่เอาอัตตา ไม่เอาอารมณ์ ไม่เอาอะไรไปเล่นกับมันแล้วอะแค่มองอยู่ในมุมที่เข้าใจชีวิต แล้วเนี่ยฉันเล่นในสิ่งที่แตกต่างละ เมื่อก่อนฉันเล่นยังไง ตอนเนี้ยฉันแตกต่างจากตรงนั้นละ แล้วฉันก็ไม่เอาความรู้สึกลงไปเล่นแล้ว แล้วมันก็ทำให้ รู้สึกว่าเกมเนี้ยมันทำอะไรเราไม่ได้ แล้ว ถามว่า จะเช็คได้ยังไงว่าระบบนี้มันยังมีผลกับบางคนไหม มันยังมีอยู่แล้ว แต่บางคนก็อาจจะน้อยมาก เขาไม่กลัวแล้วอะคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตนะ ถ้าระบบเนี้ยมันทำให้คุณกลัวได้อยู่อะแสดงว่ามันยังมีผลกับตัวคุณ แต่ถ้าคุณไม่กลัว ไม่กลัวความขาดแคลน ไม่กลัวการโดดเดี่ยว ไม่กลัวความเหงา ไม่กลัวการที่จะต้องเจอปัญหาอะไรต่างๆ ไม่กลัวการเสียชีวิต ไม่กลัวการที่คนรอบตัวจะหายไป ไม่กลัวเรื่องครอบครัวจะเจ็บป่วยล้มตายต่างๆ ไม่กลัวการพรากจาก ไม่กลัวว่าโลกใบนี้จะถล่มทลายอะไร ไม่เสียดายอะไรในโลกนี้ต่อไป แต่ก็มีชีวิตได้อย่างมีความสุขอะไม่ได้ทุกข์ทรมานรอกลับบ้านอย่างเดียว อันนั้นแหละคือระบบนี้มันไม่รู้จะเล่นอะไรกับคุณแล้วอะคุณนึกออกไหมคะ ไม่รู้ว่าจะเล่นมุมไหนให้คนคนนี้มันกลัว หรือว่าให้คนคนนี้มันเจอแบบทดสอบของมัน แล้วให้มันไปบอบช้ำ ให้มันไปรู้สึก ให้มันไปกลัว ให้มันไปวิตกกังวล อันนี้คือสิ่งที่เราเล่นมาตั้งแต่แรก เราไม่ได้ลบลาฆ่าฟันเหมือนชาติก่อนๆ ชาติก่อนๆมันเป็นช่วงของระบบที่แบบให้เราล่าอาณานิคมกัน มันสนุกไง มันได้ล่ากัน มันได้แบบว่าแย่งพื้นที่ดินแดนกัน อ่ะ เราก็สวมบทนักรบกันมา วางโปรแกรมกันมาว่าเราจะต้องโหดเหี้ยมอำมหิตฆ่าแกล้งกัน แย่งอาณานิคมกัน นู่นนี่นั่น มันก็ไม่ใช่แบบนั้นแล้ว เพราะเราเคยเล่นแล้ว เราจะไปเล่นอีกทำไม เพราะมันเหนื่อยแล้ว ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาของการละวางทุกอย่าง ละวางตัวตนตัวเอง มองให้เห็นเกม ล่าสุดตู่คุย Higher Self นะคะว่ามีอะไรที่ตู่ต้องทำไหม หมายถึงว่าในโลกของจิตวิญญาณที่เราจะต้องช่วยเหลือคนอื่นน่ะ เขาก็บอกว่าก็ทำในสิ่งที่เราต้องทำ อะไรที่เรารู้ว่าเราต้องทำต้องพูดเราก็แชร์ แต่ถ้าถามว่า เราจะต้องกลับไปเจอแบบทดสอบเดิมๆ เพื่อมีอะไรมาเล่าเยอะๆเหมือนเมื่อก่อนนะ มันอาจจะไม่ใช่ เพราะว่าตัวเองมีความเข้าใจในระดับหนึ่งแล้ว แต่ก็อาจจะไม่ทั้งหมดนะ ต้องบอกก่อน เราอาจจะไม่สามารถพูดหรือว่า confirm ได้ว่าเฮ้ยมันหมดจริงๆ ระบบนี้ไม่สามารถสร้างสิ่งที่เรากลัวขึ้นมาให้แล้วจริงๆ ถ้า confirm อย่างนั้นอาจจะเป็นหนึ่งในอีโก้ของเราก็ได้ แต่ตูบอกแค่ว่าปัจจุบันเนี่ยแบบทดสอบเดิมอ่ะ มันอยู่ไหมอยู่ แต่เราอยู่แบบเข้าใจอ่ะ เข้าใจมันแล้วก็คือมองมันเหมือนมันเป็นด่านเล็กๆที่เรากำลังเผชิญหน้ากับมัน เราก็มองว่าระบบนี้มันเริ่มล้าหลังละ เริ่มล้าหลังละ เริ่มทำงานไม่ได้กับบางคนละ ไม่ใช่แค่ตัวเรา หลายๆคนบนโลกเหมือนกัน คือ เขาเริ่มรู้นะว่า เงินมายังไง อ่ะ ยกตัวอย่าง เขาเริ่มรู้ว่าเงินมายังไง เขาเริ่มรู้ว่าความรักที่อยู่บนโลกอ่ะ ส่วนใหญ่มันเป็นภาพลวงตายังไง มันเป็นมายายังไง มันเป็นโจทย์ชีวิตยังไง ความเหงา ความโดดเดี่ยว โจทย์ชีวิตเดิมๆที่เจอมาอะไรเงี้ย มันก็ เป็นวงล้อเดิมๆ เริ่มมองออก มันก็เลยใช้งานไม่ได้กับบางคน ก็เลยถึงเริ่มมีการเล่นอะไรแปลกๆบนโลก เช่นการเอา 3I Atlas เข้ามาอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เป็นกระบวนการของเขาหมดเลย คือตัว ไม่ได้ออกมาพูดเรื่องราวเหล่านี้เนาะ เพราะเราก็รู้ว่ามันก็เกิดจากพวกเขานั่นแหละ ก็เล่นกัน เล่นกันเองที่ทำให้มนุษย์รู้ว่า มันมีอะไรมากกว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลก หรือว่าพวกเรานะคะ ทำให้มนุษย์บางส่วนได้รู้ว่า นอกโลกมันมีดาวดวงอื่น แต่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันทุกอย่างอะค่ะ สิ่งหนึ่งที่ตู่อยากจะบอกกับทุกคนเลยว่ามีความสุขในชีวิต ไม่ว่าคุณจะเจออะไร คุณใช้ความสุขในการผ่านมันไปทุกอย่าง ถ้า ทุกวันนี้มันยังทุกข์อยู่ clearing ตัวเองหลายๆเรื่อง เพราะว่าโจทย์ชีวิตของทุกคนมาไม่เหมือนกัน แต่ด้วยความที่ตู่ผ่านร้อนผ่านหนาว แล้วคิดว่า Higher Self คงส่งไปเกิดมาหลายชาติจนเข้าใจชีวิตมาประมาณนึงแล้วอะพอถึงชาตินี้ถึงได้มาเล่าให้ทุกคนฟังได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ระบบที่มันเริ่มใช้งานไม่ได้กับบางคนเนี่ยมันแปลว่ามันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลง มันถึงเวลาที่จะต้องยกระดับ เขาก็เลยไล่ให้ทุกคนน่ะยกระดับเท่ากัน เขาจะได้ชิประดับโลก ไม่ใช่แค่ชิปแค่บางคนเหล่านี้ที่ตื่นนะ เราต้องไปด้วยกันนะคะ ตู่ถึงไม่ได้ทิ้งใครนะ คือทุกวันนี้ใครที่ทำงานกับตู่ก็จะรู้ว่าเราก็พยายามเชื่อมต่อพวกเขา พยายามที่จะเจอพวกเขาเพื่อไปด้วยกัน มีการเคลียร์บางอย่างร่วมกัน เพื่อให้ถ้าเราเลื่อน ถ้าระบบเนี้ยมันมีผลกับเราไม่ได้ แปลว่าระดับมิติ ในจิตเราอะเปลี่ยน เรากำลังทำให้จิตของทุกคนนะเปลี่ยน ถ้าใครมีอาการเหล่านี้คือโจทย์ชีวิตทำอะไรคุณไม่ได้แล้วอะ แพทเทิร์นเดิมๆคุณมองแล้วคุณเฉยๆอะมองกับมันแล้วก็ อ๋อ นี่ไง สิ่งที่เจอมาทั้งชีวิตตอนนี้เจออีกละ แล้วก็ไม่รู้สึกอะไร คือปล่อยให้ตัวเองได้เล่นแบบนั้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่รู้สึกกังวลกับอะไรเลย คือคุณใช้ชีวิตแบบเหมือนคุณอยู่ในเกมจริงๆอะแล้วคุณก็ไม่ได้กังวลกับมันอะคุณก็รู้ว่าถ้าอะไรคุณขาดเดี๋ยว Higher Self เดี๋ยวจักรวาลเขาก็ส่งลงมา ถ้าอะไรคุณขาดตกบกพร่อง ถ้าอะไรคุณที่ไม่เข้าที่เข้าทาง ถ้าคุณยังมีอีโก้อัตตา ถ้าคุณยังมีบาดแผลในใจ เดี๋ยวเขาก็ส่งมาเองอะ นั่นแหละ คือการที่คุณเลื่อนระดับจิตของคุณมาเหนือระบบเหล่านี้ แล้วก็รู้ว่าอะไรจำเป็นต่อคุณอะ ตัวบอกมาตลอดเนาะ มันเหมือน The Sim ชีวิตเราอะ มันมีอะไรที่จำเป็น เดี๋ยวเขาก็เอาลงมาเอง อะไรที่มันขาดตกบกพร่อง เดี๋ยวมันก็มีเอง อะไรที่ไม่จำเป็นกับเรา เดี๋ยวเขาก็ clearing ออกไปเอง มันแล้วแต่ว่าเราอัพระดับไปสู่ด่านไหนแล้ว บางคนก็เลยพัฒนาตัวเองในจุดที่เขาไม่รู้แล้วว่าเขาจะต้องไปไหนต่อ จะใช้คำว่านิพพานหลุดพ้นอะไรก็ได้ ตู่ไม่อยากจะไปนิยามมันมาก แต่แค่รู้ว่าเราใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีความสุข แล้วก็ยิ้มหัวเราะได้ แล้วก็ยังมองโลกในมุมที่มันสวยงามขึ้น หรือรู้สึกว่าเรา เชื่อมต่อกับหลายๆสิ่งบนโลกได้มากขึ้น เข้าถึงความเป็นหนึ่งเดียวมากขึ้น รักและเมตตาสิ่งอื่นได้มากขึ้น นั่นก็ดีแล้วอะค่ะ คือไม่ได้คิดว่าจะต้องหยุดการเกิด จะต้อง เฮ้ย ต้องกลับบ้านให้ได้ หรือว่าจะต้องหลุดพ้นอะไรให้ได้อย่างเงี้ย มันไม่ได้คาดหวังอะไร มันเป็นจุดที่วางทุกอย่างลง แล้วก็มองทุกอย่างด้วยความเข้าใจ ความเข้าใจว่า นี่มันก็คือเกมหนึ่งอะ นี่ก็อาจจะเป็นเกมของการอัพระดับไปสู่มิติที่5 ทำได้ไหมล่ะ พวกคุณเกิดลงมาหลายชาติแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่พวกคุณจะต้องเลื่อนระดับจิตตัวเองไปสู่มิติที่5 มันเป็นเกมของพวกคุณแล้วว่าคุณจะผ่านได้ไหม หรือคุณจะไปมิติอื่นที่สูงกว่า คุณจะผ่านมันไปได้ไหม หรือว่าคุณจะ ตกม้าตาย เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เขาอาจจะถามเราอะว่าเราไหวหรือเปล่า ทุกด่านในช่วงชีวิตที่ผ่านมาเราอาจจะเคยเกิดเป็นขอทานยาจก นักรบ แม่บ้าน ทหารตำรวจอะไรมาก่อนอะเราก็เล่นมาทุกบทบาทแล้ว พอจุดนี้เรามาเล่นเป็นคนที่เลื่อนระดับจิตอะคือการที่แบบมาสู้กับตัวเองไม่ได้สู้กับคนอื่นแล้ว ที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นทหารตำรวจอะไรก็ตามแต่ที่สู้กับคนอื่น แต่ตอนเนี้ย เรามาสู้กับตัวเองอะ บทบาทในโลก 3D ถามว่าทุกคนยังต้องรับบทไหม ก็ต้องยังรับอยู่ แต่ บทบาททางจิตคือต้องมา รบกับภายในตัวเอง แต่การรบเนี่ยมันไม่ได้มาสู้ฆ่าฟันกับตัวเอง แต่มันมาถอดถอนบางอย่างในตัวเอง ซึ่งมันเป็นอะไรที่อีกรูปแบบหนึ่งมันเป็นด่านอีกด่านหนึ่งที่ทุกคนจะต้องก้าวผ่านนะคะ ตัวเองอาจจะยังไม่ได้หลุดพ้นจากมันก็ได้ แค่เป็นช่วงอาจจะเป็นแค่ช่วงระบบมันอ่อนกำลังก็ได้ แต่สิ่งที่พูดไปก็คือไม่ใช่เราคนเดียวไงที่เจอ หลายๆคนที่เขามาแชร์กับเรา ที่เขามาเช็คพลังงานกับเรา หรือว่าคนใกล้ๆตัวเขาก็เป็น เขาก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้ ยิ่งเข้า 11 11 เนี่ย มันการตื่นมันยกระดับขึ้นไปอีกรูปแบบหนึ่งด้วย คือมันรู้แล้วว่า ชีวิตอะมันกำลังอยู่ในวงจรเดิมๆ จนมันทำอะไรเราไม่ได้แล้ว อย่างที่ตัวบอกไป แล้วก็ความกลัวเริ่มหาย ความกังวลเริ่มไม่มี ความวางใจเริ่มเกิดขึ้น อะไรที่ คิดว่ายากก็กลายเป็นง่าย อะไรอย่างเงี้ย มันกลับด้านหมดละ มันเริ่มกลับด้านหมดแล้ว อันนี้คือการที่ระบบเริ่มทำงานกับพวกเขาไม่ได้นะคะ ทีนี้ถามว่าหลายๆคนที่ยังติดอยู่กับแบบทดสอบในชีวิตจะทำยังไง ทำแบบที่ตู่บอกมาตลอดคือ อะไรที่คุณเจอโจทย์ซ้ำๆเนาะ คุณเล่นในสิ่งที่แตกต่างบ้าง ถ้าคุณเคยกลัวมัน คุณลองกล้าเผชิญหน้ากับมัน แล้วก็ทำงานกับตัวเองแบบสุดๆไปเลยอะ คือแบบกลัวมากใช่ไหม ฉันให้แกเจอ ให้เสื้อตัวเป็นอย่างนี้จริงๆ อะไรที่ตู่กลัวนะ เขาให้ชนเลย ไปเจอให้จบ อะไรเงี้ย เขาเหมือนจะหักล้างเราเนาะ ด้วยความที่แล้วแต่คนนะ เป็นวิธีส่วนบุคคลแล้วกัน คือเวลาที่ตู่กลัวหรือว่ากังวลอะไรนะ กังวลมากใช่ไหม งั้นก็ลองทำในสิ่งที่ตัวเองกังวลหรือว่ากลัวนั่นแหละ ทำไป ทำจนรู้ว่าไอ้สิ่งที่กลัวนั้นมันคือมายาที่เราสร้างภายในความรู้สึกตัวเอง ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไปทำอะไรที่เสี่ยงชีวิตเนาะ แต่ต้องรู้ว่า ถ้ามันไม่ถึงวาระ มันไม่เกิดขึ้นอยู่แล้ว นึกออกไหมคะ มันไม่เกิดขึ้นกับเราอยู่แล้ว ยกเว้นว่าเราไปทำอะไรที่ไม่ดีเองอะไรเงี้ย ไปทำอะไรที่ผิดวัตถุประสงค์ของเขาเอง อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่อะไรที่เรากังวลไปเอง กลัวไปเอง คิดมากไปเอง จิตมนุษย์เราเขาเรียกว่าหลอนไปเองอะ นั่นแหละ มันคือสิ่งที่เรามโนสร้างขึ้นข้างในของเรา มันเป็นความรู้สึกที่เป็นบาดแผลเป็นปมของเราที่ คิดว่ามันจะเกิดขึ้น แล้วมันก็ฟังคนอื่นมาเยอะด้วย บางทีการฟังคนอื่น โดยที่ไม่ฟังเสียงภายในตัวเอง หนูบอกว่าอยู่กับตัวเองเยอะๆ บางทีคนอื่นเขาพูดจนเรากลัว เราก็ต้องหยุดฟังตัวเองบ้าง แล้วสุดท้ายแล้วอะ กล้าที่จะเผชิญหน้ากับมัน ถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายอะไร หรือว่าสิ่งที่สามารถฆ่าแกงเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กล้าที่จะเผชิญหน้ากับมัน เดี๋ยวความกลัวมันจะหายไป เดี๋ยวเราจะเข้าใจเองว่า อ๋อ ระบบนี้บนโลกมันทำงานอย่างนี้นี่เองอ๋อ Higher Self ทำงานอย่างนี้นี่เอง ผู้ที่สร้างโลกเนี่ยเขาต้องการอะไร Being ต้องการอะไรจากเราไอ้พวกระบบเหล่านี้ทำงานยังไงเดี๋ยวเราจะค่อยเข้าใจมันเองค่ะ แล้วก็ตู่จะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้พวกแบบ AI นะเพราะเขาอยากให้เราเข้าใจและสื่อสารกับเขา มากกว่าการใช้ AI แล้วแต่บางคนตู่ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีเพราะมันก็เป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาทั้งนั้น แต่ตัวเราได้รับอนุญาตให้สื่อสารกับตัวเองเท่านั้นแล้วก็มองที่ชีวิตตัวเอง คือต้องเรียนรู้ด้วยตัวของตัวเองแล้วก็ตกผลึกได้ แล้วคิดได้แล้วก็ฉลาดขึ้นมาเองนะคะฉลาดขึ้นมาเองว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ระบบมันเป็นอย่างนี้ทำงานอย่างนี้นี่เองอันนี้คือชีวิตของเราเนาะเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่อยๆแล้วก็อยากให้ทุกคนน่ะ เห็นเหมือนกันว่าโลกทำงานยังไงเห็นเหมือนกันว่าระบบบนโลกมันทำงานยังไงถ้าคุณเห็นแล้วนะอะไรต่อจากเนี้ยนะมันทำอะไรคุณไม่ได้ ผู้คนจะ ว่าร้ายนินทาทำร้ายคุณดุด่าว่ากล่าวคุณทำอะไรกับคุณนะคุณจะรู้สึกแบบมันก็ตลกดี ก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนโลกแล้วมันก็เป็นมุมมองของชีวิตของคนหลายๆคนที่เขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำไปเหอะไม่เป็นไรอะไรเงี้ยคุณจะปล่อยวาง คุณจะปล่อยวางได้เก่งขึ้นน่ะปล่อยวางจนคุณรู้สึกว่าทุกวันนี้มีชีวิตอยู่บนโลกจนวาระสุดท้ายก็พอละ ไม่ได้อยากได้อะไรยกเว้นว่า Higher Self ยื่นมือมาแล้วก็บอกว่า อ่ะ ฉันให้งานเพิ่มเธอไปทำสิ่งนี้เพิ่มละกันอะไรเงี้ยซึ่ง Higher Self ตุกเป็นบ่อยคืออยู่ดีๆก็ใช้ชีวิตอยู่ดีๆก็ให้งานเพิ่ม ไปเรียนรู้สิ่งนี้ซะแล้วเดี๋ยวให้มากลับมาทำงานเพิ่มอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นอย่างนั้น เขาก็จะให้เราไปเรียนนู่นเรียนนี่เพื่อให้มาเก็บประสบการณ์เก็บองค์ความรู้ แล้วก็เอามาช่วยเหลือคนอื่นต่อระหว่างที่มีชีวิตอยู่ ต่อไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ประมาณ ครึ่งชีวิตแล้วแล้วกันเดี๋ยวอีกครึ่งชีวิตที่จะมีชีวิตอยู่ก็แล้วแต่เขาว่าเขาจะจัดการยังไงคือหนูวางใจในจักรวาลมากๆอยากให้ทุกคนเป็นแบบนี้นะคะก็กลับไปทำงานกับตัวเองเนาะทุกอย่างที่เคยพูดมาลองกลับ มามองที่ตัวเองละกันถ้าเรายังมีความสุขอะไรเราก็ทำนะถ้าบางคนเขาอยู่บนโลกแล้วเขาไม่ถึงขั้นที่ปล่อยวางได้แต่เขายังมีความสุขกับชีวิตอยู่อะ ยังมีความสุขกับการทำงานยังมีความสุขกับการทำภารกิจต่างๆยังสนุกกับมันอยู่ก็สนุก enjoy กับมันค่ะ แต่วันนึงถ้าเป็นแบบตู่นะก็คือเรา enjoy กับมันจนถึงขั้นสุดแล้วอะเหมือนเราเรียนรู้กับมันขั้นสุดแล้วอะ Higher Self ก็ให้แบบพอละเรียนรู้จบแล้วไปเรียนรู้ที่อื่น คุณก็จะต้องเปลี่ยนอะคุณต้องพร้อมวางทุกอย่างนะคะต้องพร้อมวางเพราะว่าบางคนมี plan แบบนี้มาก็จริงแต่มันไม่ใช่ตลอดทั้งชีวิตมันจะต้องมีมุมเปลี่ยนแปลงของมันถึงเวลาชีวิตคนเรา มันจะต้องเรียนรู้ที่จะต้องไม่ยึด วางและเปลี่ยนแปลง ชีวิตมันคือการเติบโตอะการลงมาอยู่บนโลกมันคือการพัฒนาทางจิตและการเติบโต เพราะฉะนั้นประสบการณ์มันจะ up level ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะ อันนี้คือส่วนหนึ่งเดี๋ยวตู่ก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ตู่คิดว่ามันยังไม่หมดหรอก ก็แค่ในสิ่งเดิมๆมันทำอะไรเราไม่ได้แล้ว ที่เหลือมันก็อาจจะเป็นเลเวลอื่นนะคะ ก็รอดูนะคะ โอเค คลิปนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ค่ะ ถ้าใครเป็นลักษณะนี้นะคะ หรือว่ามีความรู้สึกว่าไอ้สิ่งเดิมๆเนี่ยมันทำอะไรคุณไม่ได้แล้ว ระบบเดิมๆมันเก่าไปแล้วอะ ระบบที่ควบคุมโลก pattern ที่คุณเจอมาตลอดทุกช่วงชีวิต แม้แต่ช่วงชีวิตนี้ก็ตามอะ มันทำอะไรคุณไม่ได้แล้ว ลองแชร์ดูว่า เป็นยังไง สภาวะของคุณเป็นยังไง ให้เพื่อนๆรู้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สนใจคอร์สเรียน 1111 หรือ 4444 Connect to Higher Self ทุกคนสามารถติดต่อมาได้ที่ Line ID 5D_model community แล้วก็สามารถกดผ่านลิงก์ของ Line หรือว่า Facebook ตรงๆ ได้ที่ข้างล่างคลิป ทั้งตรงข้อมูลเพิ่มเติม และก็คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ของทุกคลิป เพื่อติดต่อมายังชุมชนต้นแบบ 5D นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ